นักแสดงสาวอารมณ์ดีแจ็คกี้ชาเคอลีนมึนก้าวเข้าสู่วัย สามสิบเอ็ด ปีแล้วเป็นอีกหนึ่งทองของเธอจริงๆ ทั้งมิตรภาพงานชื่อเสียงเงินทองแฟนคลับติดตามซัพพอร์ตอีกเพียบ ซึ่งวันเกิดปีนี้สาวแจ็คกี้มาในสไตล์สาวชาวไร่พร้อมระบุข้อความว่า Officially สามสิบเอ็ด Happy Birthday to me ขอบคุณทุกคำอวยพรและของขวัญนะคะปีนี้แก่ขึ้นอีกปีปีที่แล้วได้รับบทเรียนชีวิตเยอะมากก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 กเหมือนเพิ่งมาวัยรุ่นตอน สามสิบ ได้ชีวิตตอน สามสิบ พอแล้วและเนื้อหลังจากนี้จะมีสติมากขึ้นจะทำอะไรคิดเยอะๆอย่าทำตามใจไปซะหมดมีความสุขกับทุกๆวันไม่น่าเชื่อว่าเราจะโตแล้ววะทั้งที่สมองยังรู้สึกเหมือน ยี่สิบ อยู่เลยทุกอย่างน่าเรียนรู้ไปหมดขอบคุณคนรอบข้างที่คอยดูแลยิ่งกว่าเป็นที่พึ่งทางใจและทุกทางขอบคุณลูกค้าที่รักและเอ็นดูนะคะขอบคุณทุกพลังใจที่ส่งมาไม่ว่าจะเป็นชาวมะม่วงหรือไม่ก็ตามขอบคุณนะคะ สุดท้ายนี้ขอบคุณ อนาคตแฟนนะคะ ที่จะเข้ามาดูแลรักถนอมให้เกียรติและสอนให้รู้ว่าช้าๆได้พระเล่มงามมันเป็นยังไงอยากรู้ใจจะขาดแล้วว่าอุ๊ยยะตื่นเต้นปีหน้าจะสามสิบสองละโวยยยอยปอลอปีนี้มาในคอนเซปต์ปลูกผักเพราะรักแม่ farmer ฟาฟาร์มใจแม่เห็นแล้วใจฟู